ครับนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ เอฟ ซี เนาะ วันนี้ก็ไปจัดให้ตามคำขอนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะไม่รู้ว่าขอเรื่องอะไรเนาะ นะครับถ้าไม่จัดก็หาว่าคงคงคอนเทนต์อีกนะครับเนาะ อ่านะครับนะ อ่าถ้าโดนแล้วก็จะว่าเราใจร้ายเราใจดำอีก หาแดกหากินกับคดีอีกนะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะอืมนะ นะครับ นะถ้าเราไม่ อันนั้น ถ้าเราไม่ฟ้องไม่ร้องไม่อะไร ไม่ดำเนินการอะไรนะครับพี่น้องก็จะหาว่าเราคอนเทนต์อีก อ่า แต่ถ้าเราทำแล้ว ก็จะมีหน้าออกมาพูดว่าอะไรครับ อ่า อะไรครับ อืมหาแดกหากินกับคดีค้าความ อันนี้ก็ออกมาท้าทายเองนะครับเนาะก็จัดให้นะครับเนาะลองขอพี่อุ้ยนะครับสวัสดีครับมาแล้วนี่นะ อืมนะครับอ่า คุณมานียายไก่นะครับสวัสดีครับเนาะ เออ พวกมึงทำเป็นแก๊งหรือเปล่าแก๊งมิจฉาชีพหรือเปล่าอย่างนั้นอย่างนี้เออค้าคดีหรือเปล่าอย่างนั้นนี่มันไม่ใช่ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออไปละเมิดสิทธิ์เขาใช่ไหมล่ะ นะ ไปละเมิดสิทธิ์เขา ไปด่าเขานะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะไปหมิ่นประมาทเขานะเขาก็จัดให้สิครับตามคำขอนะ เออจะไปฟ้องเท็จฟ้องเท็จอะไรนะครับมันไม่มีหรอกนะถ้ามันเข้าเขาก็จัดนะ มันเข้าเต็มเต็มนะครับเนาะ เออ ผู้ใดมาครับผมว่า <laughs> โอ้ยตายแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บันเทิงเหรอมึงเอ้ยงานนี้นะกูบอกไว้เลยนะ เออนะครับนะ อ่าพอโดนมาแล้วเป็นยังไงครับ พอโดนมาแล้วผมโดนอะไรครับ เออผมไปพูดอะไรครับ ผมไปใส่ร้ายใส่ความใครครับ ยังมีหน้าออกมาพูดครับพี่น้อง เอฟ ซี เออผมก็ออกมาแล้วใช่ไหม ออกมาตอนไหน เออไม่ได้ไปดูคลิปตัวเองเหรอว่าไปด่าเขาเรื่องอะไรไปใส่ร้ายใส่ความเขาเรื่องอะไร เออผูกไทยด้วยนะเออกำลังหาอยู่นี่ <laughs> เออนะครับไปใส่ร้ายใส่ความเขาเรื่องอะไรนั่นน่ะนะ เพราะความห้าวครับความปากดีนะ เออ นะครับยังมีหน้าไปถามเขาอยู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> โอ้ยกูก็งงกับมึงเนาะ อืมยังมีหน้ามาถามเขาอยู่นะครับเนาะ อ่าถ้าเขาไม่ฟ้องก็หาว่าเขาคอนเทนต์เพราะเขาอ่าพอเขาฟ้องแล้วหาว่า เขาค้าความมันไม่พอดีสักอย่าง <laughs> นะครับมันเป็นสิทธิ์ของเขานะครับที่เขาพึงจะทำนั่นนะนะ เนี่ยเพราะความปากดี ความปากเจ๋วของมึงนะ การที่มึงอ่าการที่คอนเทนต์ก็คือมึง อยากได้คอนเทนต์มาด่าคนนั้นด่าคนนี้โดยที่เขาไม่ได้ด่ามึง นะ เออ โดยที่เขาไม่ได้ไปด่าไปใส่ร้ายมึงเขาไม่ได้พูดถึงมึงเขาไม่ได้เอ่ยถึงมึง มึงเสนแหลนออกมาพูดให้เขามึงมาด่าเขาส้นตีนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออนะครับ เขาก็ ใช้สิทธิ์ของเขาใช่ไหมล่ะจะมาร้องโอด โอดควรนะ อาการออกแล้วครับเห็นไหมครับอาการออกหน้าเสียแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอาการออกหน้าเสียแล้วนั่นนะนะ อ่าเขาเอาจริงๆนะครับจะเป็นจะตายนะครับทีนี้นะ มึงจะมาร้องขอชีวิตใช่ไหมเนาะ เออมึงจะมาร้องขอชีวิตมันไม่ได้นะครับนะเออนะครับ ก็รับนะรับกรรมรับเวรไปนะคือความห้าวห้าวปากนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมนะครับ การทำอะไรไว้ก็ รับไปนะ เออสิ่งที่มึงพูดสิ่งที่มึงทำนะ นะครับนะ เดี๋ยวจะโดนอะไรอีกนะครับก็ไม่รู้นะครับเนาะ อพอเขาทำจริงๆแล้วบอกเขาว่าไปกลั่นแกล้งบอก อ่า ให้อะไรนะแจ้งความเท็จอีกบอกหรือยังไงจะเอาอีกอะไรอีก มึงจะมาเล่นกูอะไรอีก มันจะไปเท็จตรงไหนนะ <laughs> ว่ามันเต็มคาราเบลนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม ใครเป็นทนายให้มึงน่ะนะนะ ใครเป็นทนายให้มึง นะ ความรู้แค่นี้หรือยังไงนะ หรือมึงเป็นทนายให้มึงเอง <laughs> หรือมึงมาแอบอ้าง <laughs> เอ่อปสองจะไปสู้กับทนายพี่น้อง เอฟ ซี มีแผนล้ำเลิศนะครับล้ำลึกนะครับแผนซ้อนแผนโอ้โห เนาะเออทำไมมันซ้อนดีจังนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ซ่อนไปซ่อนมากกูจนได้เสียเงินครับ <laughs> เสียเงินไปนบทั้งกราบเขาพี่น้อง เอฟ ซี นะ เพื่ออยากได้คอนเทนต์ครับเนาะเออนะครับทำคอนเทนต์แล้วมันได้เยอะกว่านั้นใช่ไหมหรือยังไงอันนี้กูก็ไม่รู้นะอันนี้กูถามมึงนะ อืมคำตอบมันอยู่ในใจมึงอยู่แล้วน่ะนะใช่ไหมล่ะนะมึงก็รู้ดีอยู่ใช่ไหมล่ะนะ เออก็ไปโทรเคลียร์กับเขาใช่ไหมล่ะจริงไหมล่ะนะ เพื่อจะไปแจ้งอะไรเขาสภาทนงทนายความเขาโอ้ย กูทำเพื่อพวกมึง <laughs> เออพูดแค่นี้มันก็ฟังไม่ขึ้นครับพี่น้อง เอฟ ซี มันฟังไม่ขึ้นนะ เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออมึง มันไม่ใช่โกหกควายแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเออมันไม่ใช่โกหกควายแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เออนะครับนะเป็นไงครับอย่าร้องนะครับอย่าร้องนะอย่ามา ขอความเห็นอกเห็นใจกับ เอฟ ซี นะ เพราะมึงทำตัวของมึงเองนะ เออใช่ไหมล่ะถ้าปากมึงอยู่เฉยๆนั่นน่ะนะ เออไม่มาด่าเขาไม่มาใส่ร้ายใส่ความเขานะเขาไม่จัดมึงหรอกนะอยู่เงียบๆนะ อยู่เฉยๆนะครับเนาะ จะแปะอย่าแก่งปากหาส้นตีนเขานะเดี๋ยวหลุดอีกนะเดี๋ยวไม่มีอะไรย่ำข้าวอีกนะกูบอกให้มึงนะ เออนะครับกูอ่าได้ยินว่า จะได้ไปเที่ยวหลายที่อยู่กูว่านะ หลายที่อยู่ใช่ไหมยังปะเก่งอยู่ได้ยินข่าวว่าแม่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 จะซื้อรถตู้ให้ โอ
โอ้
ตายแล้วเพื่อเดินทางนะครับพี่น้อง
ย <laughs>
เอฟ ซี นะ โอ้ตายแล
ซื้อให้เล้ยสุเทีย
วนะ ตายแล้วเกิดอะไรขึ้นได้ยินข่าวแว่วๆมาอันนี้จริงหรือไม่อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับจริงหรือไม่นะ อันนี้กูก็ไม่รู้นะข่าวลือข่าวซามา แม่แม่จะออกรถตู้ให้แล้วพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะ โอ้จะไปท่องเที่ยวทั่วโลกนะปะนี้นะครับเที่ยวทั่วประเทศนะ ก็เลยนะครับจัดให้สักหน่อยนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวจะไม่มีข้ออ้างนะพี่น้อง เอฟ ซี จะลองรถใหม่ด้วยนะครับ <laughs> บันเทิงละมึงเอ้ยเนาะ เออ อันนี้จริงหรือไม่เราก็ไม่รู้ได้ยินข่าวมานะครับสายลับ ศูนย์จุดเก้า นะ เออพูดมาแบบนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ออกรถไฟเลยจ้าบอ <laughs> โอ้แผนร้ายลึกจังเลยเนาะ อ๋อก็เลยไม่ด่าไม่เลือกหน้าเลยใช่ไหมตอนนี้โอ้เอาหมดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เดี๋ยวรู้เรื่องนะหำนะ อ่านะครับอีกหน่อยรถก็ล้อก็ไม่เหลือนะกูว่านะ <laughs> เดี๋ยวแม่แม่จะซื้อล้อให้ก่อนได้ไหมโอ้ตายแล้วเนาะ <laughs> เอาล้อไปดูต่างหน้าก่อนนะลูกนะติโอ้ รถตู้มือหนึ่งซิมี <laughs> จักมือเท่าไหร่แล้วครับพี่น้องเดินไปตู้ครับนะ <laughs> ไม่รู้รถตู้อะไรนะหรือเอาตู้ใส่หลังรถก็ได้นะรถตู้ <laughs> น่าจะเอาตู้ใส่หลังรถนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ตู้กับข้าวหรือตู้อะไรนะครับเราก็ไม่รู้นะ <laughs> กูได้ยินข่าวโอ้ใจปั้มจังเลยเนาะแม่แม่มึงเนาะ อืมใจปั้มจังเลยนะครับอันนี้ก็โอ้ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ เอฟ ซี นะเออนะครับน่าจะร้อนตัวแล้วนะครับตอนนี้นะ อืมเอาลูกนะเอาล้อไปดูก่อนนะลูกนะเดี๋ยวแม่สั่งล้อให้ไปก่อนนะ อ่าตัวรถกำลังผลิตอยู่นะตอนนี้นะลูกนะใจเย็นนะ เออด่าไปก่อนนะลูกนะเออได้ใช้แน่นอนนะลูกนะใจเย็นนะ อืมนะครับด่าไปเลยจะลูกนะ <laughs> <laughs> โอ้ยรถตู้อะไรนะรถตู้กับข้าวบอกโอ้ขนรถใส่อันขนตู้ใส่หลังรถเนาะก็เป็นรถตู้แล้วนะลูกนะ <laughs> โอ้ยตายแล้วครับแฟนพี่ดาวนะครับ สวัสดีครับนะ อ่าขอบพระคุณพี่ดาวมากๆเนาะนะครับเนาะ อ่านะครับ วันนี้ก็ไปทำธุระอีกแล้วพี่ดาวเนาะ จัดการให้แต่ละตัวแต่ละตัวนะครับเนาะ อืมนะครับ เดี๋ยวรอดูความสำเร็จนะจ๊ะ <laughs> รอดูความสำเร็จนะ นะครับนะอ่ายังออกมาปากดียังออกมาปากแจ๋วอยู่ครับ แต่ละตัวแต่ละตัวนะเดี๋ยวกูจะทำให้มึงดูนะ อ่าวันนี้กูจะไปอะไรนะ อ่า